สวัสดีครับคนดูทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ทุ่งนาโกเทคอีกแล้วเช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับเรามาทำความสะอาดทุ่งนากันนะครับวันนี้เรามาตัดหญ้ากันนะครับหญ้าก็เริ่มรกมากแล้วนะครับเวลาเดินไปเดินมาเดินดูต้นมงต้นไม้นะครับมันก็อาจจะกลัวพวกสัตว์เลื้อยคลาน ต่างๆนะครับวันนี้เราก็ได้มาทำการทำความสะอาดตัดหญ้าทุ่งนานะครับก็ก่อนไปรับชมนะครับบรรยากาศทุ่งนาท้องทุ่งทุ่งนานะ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนนะครับเพื่อไปรับชมข้อมูลข่าวสารดีๆกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่ก่อนที่เราจะทำการ ตัดหญ้ากันนี่ครับก็ พาคุณผู้ชมมาดูความ ความรกของหญ้ากันก่อนนะครับนี่นะครับ รกมากเลย นี่นะฮะ เป็นมะละกงมะละกอที่เราปลูกไว้ตรงนี้แล้วก็เป็นทางเดินแต่มันรกมากเลย ตรงนี้เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดตัดหญ้ากันให้มันเตียนกัน นะครับตอนนี้ ข้าวก็ออกรวงเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของพายุนะครับคุณผู้ชมครับท้องฟ้าก็มีเมฆครึ้มมานะครับก็เป็นผลดีนะครับของการ ตัดหญ้าแดดไม่ร้อนมากนะครับก็ จะไม่คนตัดก็จะไม่ค่อยเหนื่อยมากนะครับคุณผู้ชม นี่ หญ้า ขึ้นรกมาก โอเคเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันครับ ตรงนี้นี่ก็มากับภรรยา คนเก่าคนเดิมนะครับไม่มีคนใหม่นะครับ ตรงนี้เราก็ได้ทำความสะอาดไป นิดหน่อยแล้วนี่เห็นไหมรอยตัดโอเค สวยงาม เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก็จะมีพวกเศษหิน เศษไม้ ตรงนี้ผมได้เอาออกไปแล้วนะครับ เป็นพวกเศษไม้ เศษไม้ตรงที่เตาเผาถ่าน นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็เป็นฐานเตาเผาถ่านนะครับ ตรงนี้ ผมก็ได้ยกเตาออก ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดนะครับ ให้มันสะอาดสะอ้านเตียนๆกัน นะครับ จะได้ไม่มีสัตว์เลื้อยคลานไม่มีสัตว์มีพิษนะครับ ส่วนนะครับนี่ก็จะเป็นตรง เตาเผาถ่านนะครับ ถังสองร้อยลิตรนะครับ ด้วยระบบสุขสันต์นะครับถ่านไร้ควัน ผมก็ได้ย้ายมาเข้าร่มนะครับ ตากแดดตากฝนตั้งนานครับ คุณผู้ชมสงสารน้องมาก นะครับ แล้วก็นี่ไม้ที่ผมได้ย้ายออกมาจากตรง ในหญ้าเมื่อสักครู่นะครับ ก็ย้ายเก็บมาไว้ ข้างในร่มนะครับ รอให้มันแห้งเราจะได้ทำการเผาถ่าน อีกนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีฟ้าฝนกันอยู่ครับคุณผู้ชมครับ ก็ยัง เผาไม่ได้นะครับ กับไส้เตา นะครับ ไส้เตามันก็แตก ทะลุแบบนี้ทั้งสองอันเลยครับคุณผู้ชม เราก็ยังซ่อมแซมยังไม่ได้นะครับ ก็รอเวลานะครับ รอโอกาสดีๆนะครับ ตอนนี้ นะครับ ตรงนี้ก็ได้ตัดหญ้าเสร็จสับเรียบร้อย นะครับ ตัดหญ้าเสร็จสับเรียบร้อยก็ดูสะอาดสะอ้านสบายตาดีกว่า ที่ไม่ทำนะครับ เวลามาสวน มาไร่นานะครับ เดินไปไหนมาไหนก็จะได้ สะอาดสะอ้าน ไม่ต้องกลัว สัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลาน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันต่อเลยครับ น้ำมันหมดแล้วครับ เติมน้ำมันก่อน หนึ่งกระปุก เราเติมสองทีมาแล้วนะครับ หนึ่งกระปุกกับสองทีหนึ่งฝา นะครับ พอดีเครื่องตัดหญ้ามันเป็นเครื่องอ่าสองจังหวะนะครับ เราก็ต้องเติมสองที เพื่อไม่ให้ลูกสูบมันติดนะครับ ให้มันมีสารหล่อลื่นหน่อย เพราะว่าระบบสองจังหวะนี้มันไม่ได้ใส่น้ำมันเครื่อง นะครับ นี่ เติมน้ำมันไป หมดไปแล้วหนึ่งกระปุก โอเคครับคุณผู้ชมนะครับก็ได้เติมน้ำมันเครื่องอ่าน้ำมันนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ หนึ่งกระปุกนี้นะครับกับ อ่าสองทีหนึ่งฝา นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ระดับน้ำมันถึงแค่นี้นะครับไม่ไม่ได้เต็มนะครับ อ่า ผม แนะนำนะครับผมแนะนำว่าเติมแค่นี้พอนะครับถ้าหมดแล้วเราก็เติมใหม่ นะครับหมดแล้วเราก็เติมใหม่ผมแนะนำว่าใช้น้ำมันแต่ละรอบนะครับใช้ให้มันหมด นะครับอย่าให้ค้างถังไว้นะครับถ้าค้างถ้าค้างถังไว้นะครับคุณผู้ชมจะสตาร์ทติดยากนะครับมันจะไปทำให้อ่ากัดก่อนกับพวกสายที่ว่าต่อเข้าคาบูอะไรพวกนี้ นะครับผมอันนี้ในในความคิดส่วนตัวของผมนะครับก็คือ ทำแบบนี้ทดลองใช้มาแบบนี้แล้วก็สามารถ สตาร์ทติดง่าย สองสาม ทีติดเลยนะครับเวลาใช้งานครั้งต่อไป นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตัดหญ้ากันต่อเลยครับ โอเคคุณผู้ชมครับ ประมาณนี้ พักก่อนครับเหนื่อย <laughs> แดดเริ่มออกแล้วร้อนแล้วครับเหนื่อย ครับผมขอพักก่อน นะครับคุณผู้ชมนะครับก็ถ่าย บรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนาในการทำสวนตัดหญ้า นะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน นะครับให้คนดูได้รับชมกันนะครับ อ่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับให้ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา นะครับชาวไร่ชาวสวนชาวนาเกษตรกร นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็ น่าจะเสร็จ ได้เท่านี้นะครับก็ดีกว่าเดิม เหลือทางนี้นะครับตรงนี้เป็นตะไคร้หอมนะครับคุณผู้ชม ตะไคร้หอมต้นใหญ่มากใบใหญ่ นะ ผมก็ได้ทำการแยกปลูกไว้ ตะไคร้หอม ตอนนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะครับ อะไรอ่า บลูเจ็ด นะครับบลูเจ็ด ถ้า ผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์ ด้านล่างบอกกันได้ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูใบใกล้ๆอะโวคาโด นะครับนี่ ต้นก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ ตอนผมเอามาปลูกก็ ประมาณแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็ใหญ่มาก นะครับ อันนี้ก็ได้จากพรรคพวกกันนะครับ เป็น ทีมงานกู้ภัย น้องกี่นะครับ ก็ให้มานะครับ ก็ได้เอามาลงที่สวนเรานะครับ เอามาลงสองต้นนะครับ ก็ รอดอยู่ต้นหนึ่งอะโวคาโด นะครับ ก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะตัดหญ้าต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาติดตามรับชมกัน นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ มาดูแลนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็ไหนจะมีงานกินเจ นะครับ ก็ไปช่วยทางศาลเจ้าได้เล่นดนตรี เล่นดนตรีจีนนะครับ สวดมนต์ นะครับ สวดมนต์จีน นะครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานเทศกาลกินเจ ถือศีลกินเจนะครับ ครบ เก้า วัน สิบ วันนะครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้มาลุยทุ่งนา นะครับ นาโกเทคได้มาทำความสะอาดนะครับ กับภรรยาของเรานะครับ ภรรยาคนเดิมนะครับ ถ้าคนใหม่ก็จะว้าวุ่นเลยทันที นะครับ นี่เขาก็กำลังทำความสะอาด กอไผ่กันอยู่ เหนื่อยคุณผู้ชม เหนื่อยเหนื่อย โอเค นะครับ เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ผลิตคลิป เกี่ยวกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ เกี่ยวกับบรรยากาศการทำสวนเกษตรกรต่างๆ นานาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ